เหี้ย โคตรโง่
ครับก็จะเป็นยังไงเมื่อสุ่มทีมลงแรงและโดนด่าโคตรโง่เพราะอะไรจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผมโดนด่าแบบงงๆโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสุ่มทีมอีกแล้วนะ ดูนะครับตรงนี้ลงมาวงฟ้านะครับแต่ว่ามีตี้ลงถึงก่อนนะครับขวามือ ผมก็เลยแยกตัวออกมานะ
ไอ้เหี้ยอย่างตึงนะครับ
แต่ทีมผมไปไป
ตึงเกมเหมือนกันกูอะ
แต่ทีมผมไปบวกวงฟ้านะครับ แต่ผมไม่มีปืนครับเลยวิ่งมาฟาร์มตรงนี้ เขาก็บวกกันอยู่นะแล้วก็ล่วงไปหนึ่งนะ นะผมบวกกันตรงวงฟ้านะครับแต่ผมไม่ได้ไปนะเพราะว่ามันไม่มีปืนครับตอนแรกเลยมาฟาร์มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดมาต่อครับแล้วก็คนที่สองก็โดนอีกครับเบอร์สี่โดนอีกเรียบร้อยครับผมตรงนี้ ผมก็ไม่ได้ไปช่วยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากำลังฟาร์มอยู่ดูปืนชาร์จนะครับปืนชาร์จผมไม่ค่อยดีนะครับไม่เลยก็ไม่เลยได้ไปทุยก็ไม่ได้เลยไปนะครับก็ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปครับผมเรียบร้อยครับเหลือคนเดียวนะ
โอ้ เยอะเกิน
ครับผมร้องเลยว่าเยอะเกินนะตรงนี้ ดูครับผมก็ฟาร์มครับหาปืนชาร์จนะครับแต่ไม่มีนะแต่ใช่ว่าเกมนี้ผมจะไม่ชุบเพื่อนนะครับผมชุบเพื่อนโคตรบ่อยนะครับนี่ครับชุบคนแรกนะ ชุบมาผม รอดูนะครับว่าชุบไปกี่รอบนะครับตรงนี้ผมไม่มีปืนชาร์จจริงนะ เวลาแบบไม่มีซองควงหรือว่าปืนชาร์จผมไม่ค่อยอยากจะบวกนะ เกมนี้ก็เลยแบบไม่ได้ยิงใครนะรอดูนะครับว่าจะเป็นไงนะ จบเกมอะ โดนด่าเลยอะด่าโดนด่างงๆอะครับ รอดูเลย แล้วตรงนี้ก็พยายามฟาร์มหาปืนชาร์จอยู่นะครับ ได้ ยู พี เนาะไม่ค่อยอยากเล่นนะตรงนี้ก็มาชุบเพื่อนต่อนะนี่ชุบไปสองคนแล้วนะครับนี่ก็ชุบครบทีมแล้วนะ แล้วก็ไปอีกครับไปที่เดิมนะครับรอดูแล้วครับผม แล้วก็ไปหาเรื่องแตกอีก รอดูนะครับมันจะมีโมโหใส่ผมด้วยนะแล้วก็ตัดภาพมาครับนี่นะครับ ก็เขาบวกกันอีกแล้วนะวงฟ้า ที่เดิม แล้วก็เรียบร้อยครับนี่ไง โอเคครับล่วงสองครับ นั่นก็ต้องเป็นผมไม่ต้องชุบอีกโอ้โหล่วงสามเลยครับ ไปหมดเลยเกมนี้
เอ้ยอีดอกทองแม่งยิงกูอีก
ด่าฝั่งฝั่งนู้นเป็นหนึ่งทีฮะ
กูจะชุบมึงหรือกูจะยิงมันมันวิ่งมาก็พอดีกูก็เลยยิงมันกูเลยไปชุบมึง
โคตรเต็มนะครับตรงนี้ผมก็มาชุบนะแต่ผมไม่ได้เลือกนะครับเพราะว่ากดปุ๊บชื่อใครมันขึ้นก่อนผมก็กดเลย
โอ้โหโอเคเลยอย่างงี้ไอ้สัตว์
นี่ครับ
แม่
มันจะไม่พอใจนะครับดูครับ อะไรอะครับ คืออะไร คือผมสุ่มทีมมาเลยนะงงนะ กดกดโกรธไปหนึ่งทีนะครับดูเดี๋ยว
มึงรู้ยังว่าเขาไม่
ผมถ่ายหน้าขำๆแล้วผมไม่ได้มาเล่นซีเรียสครับแล้วผมก็มาชุบนะ
พี่น้ำท่อมมาแล้วพี่ น้ำท่อมพี่ ใช่พี่
ตัวนี้ผมก็ชุบมาโอเคก็ชุบเบอร์หนึ่งครับเดี๋ยวมันร้องให้ครับก็เลยชุบ ครับแล้วเพื่อนก็โดนนะ เหมือนจะไปโดนนะครับ เรียบร้อยฮะโอ้โหไปชุบไปชุบวงนะครับแบบนี้ก็เรียบร้อยดิ ชุบไม่ดูแล้วผมก็หนีออกมาตรงนี้นะครับ โอเคครับผมผมผมไม่ได้เล่นแบบเล่นเล่นด้วยกับเพื่อนเลยนะเพราะว่าเพื่อนมันแยกจัดเลยผมตามไม่ได้นะผมก็เลยเล่นอ้อมๆมานะ แล้วก็โดนขวายิงนะกระตุกไปหนึ่งทีนะครับนี่นะครับ โดนยิงโอเคขวายิงเรียบร้อยครับผม
โอ้โหยังมีขวามาเหรอวะ
มองไม่เห็นนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็รอดูครับ
สัตว์ โง่จริงเหี้ย โคตรโง่
โอ้โหนี่ครับผมเรียบร้อยครับด่าผมโคตรโง่ไปหนึ่งที คือแบบชุบทั้งชุบทั้งหลายรอบนะครับมันด่ากันอย่างนี้จริงๆมันต่ออย่างนี้นะครับแต่ว่าผมรีบกดลงอัด ผมรีบลงจากอัดหน้าจอนะครับเพราะว่า กะจะไม่เอาคลิปมาลงนะตอนแรกอะแต่แบบโอ้โหโดนด่าตอนแรกมันบอกว่า โคตรโง่ไม่มี damage อะไรกับเขาเลยแบบคือไม่ช่วยทีมอะคือทั้งที่ผมแบบชุบแบบโคตรเยอะอะมันมันเกินไปอะ โดนด่านะครับแต่ผมว่ามันลงงันๆนะครับผมขำนะเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้ยิงใครจริงนะ <laughs> ไม่ได้บวกเลยครับไม่ได้สนโลกเลยครับฟาร์มอย่างเดียวครับฟาร์มแล้วก็เอาของทิม โอเคครับใครดูมาจบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายฮะแค่นี้แหละ โดนด่าเฉยเลยงงจัดอ่ะโอ้โหแต่ผมขำๆแล้วไม่ซีเรียส